คุมื้อก็ไปเหมาอยู่พู้นแหล้วเรือนงานเขาพู้น
อืม
ไปตั้งแต่มื้อวันที่ 9 เราก็มามื้อเช้า
แล้วล่ะติแม่งาน
อืมคันแม่นพวกหนูมาว่านี่ก็คือ
มาวานก็บ่ได้ถ่ายแหล้วเพราะว่าพี่น้องเต็มเรือนอยู่
พี่น้องเต็มเรือนอืม
อืม
ทางไกลเขาเจ้ามาเซาอยู่พี้
จ้า
เซา แบบว่าอยู่เรือนงานมันก็บ่มีบ่อนนอนแม่นบ่ล่ะมันก็คนหลาย
มันหลายเนาะ
เป็นบุญจ้าเพิ่นเป็นบุญ
ก็เลยว่า ไปนอนเรือนเอื้อยเราว่าซั้นเขาว่า ไปนอนเรือนอีแม่เรือนอีแม่น้าพู้นเขาว่า
อืม
อืม
ลูกแม่ป้านั่นล่ะแต่ว่าเขาเอิ้นเราแม่แม่น้า
มีหมอลำบ่จ๊ะ
บ่มีหยัง
อืมบุญธรรมดาบ่แจกข้าว
บ่มีหนังก็หมดหลายอยู่เด้อบัดใดเดะแจกข้าวซื่อซื่อก็ด
อืม
เดี๋ยวนี้ของแพง
ธรรมดาแหล้วคุมื้อนี้ของมันแพงไหมจ๊ะ
อิหยังก็แพง
แพงหมดแพง
ซื้อทุกอย่างเป็นการเป็นงานนี่โอ้ ใช้เงินหลาย ใกล้มื้อมาแล้วฝันบ่แม่หนูก็งึดอยู่ดอก FC บางท่านบางคน
บ่ฝันมีแต่โทรมาถาม
นนทิยาไม่เห็น ไปตามแม่ทองดีเลยงวดนี้ได้อะไรฮะ ปล่อยตะโดนแล้วเด้อเนาะแป้ง
เขาเจ้าบ่เบิ่ง
บ่ต่องวด
เพิ่นว่าเพิ่นบ่เห็นคลิป
ว่าเพิ่นก็จะเบิ่งท่าโค้งสุดท้ายแม่ๆเผื่อมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่หรืออาจจะย้ำตัวเก่า
บ่บางคนเพิ่นว่าเพิ่นบ่เห็นคลิปหนูก็ว่าอ้าว
เขาเจ้าโทรมาเขาเจ้าว่าจั่งซี้ อั่นงวดนี้ได้ลงคลิปบ่ก็เลยว่าลงอยู่นนทยามาอยู่ มากับไผคือบ่เห็นของข้อยจักคนเขาว่า
อืมเป็นหยังสิบ่ลงเนาะลงแล้วเด้
บ่มีเขาเจ้าว่าบ่มีเลย
แรงกว่าโทรศัพท์เพิ่นมีปัญหาแล้วนะ
อืม
บ่มีแต่ว่าพระอาจารย์ผู้อยู่ ยโสนั่น โทรมาเห็นเพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่
เห็นในลงคลิปอยู่จ้ะ
พระอาจารย์เดะนี่โทรมา
ลงอยู่เนาะคนก็เบิ่งเป็นหมื่นพู้นเนาะ
อั่นพระอาจารย์ว่า
คือสิบ่เห็น
อั่น ทายงวดนี้อั่นโอ้เว้าแจ้งขาวดีเนาะแม่เนาะนั่
หน้าขาวเบิ่นๆพู้นแหล้ว
งบ่มืดเพิ่นว่า
ทั้งถ่ายทั้งพู้นมันสิมืด
เลขมัน แม่ก็ว่าจะเลขมันสิเข้าตัวงวดนี้เอาคักๆเด้อ
ก็บ่ได้เว้าจั่งซั้นล่ะเนาะก็กับพระเนาะเราก็บ่กล้าเว้า
จ้า
เพิ่นก็เลยว่าอั่นพระอาจารย์ อั่นเบิ่งสามมื้อ รีเบิ่งอันเก่าอยู่มื้อที่แรกเอาไปเสี่ยงเพิ่นว่า
จ้า
เพิ่นเอาไปเสี่ยงเพิ่นฝันว่า อั่นแม่นี่อุ้มเด็กน้อยไปให้เพิ่น
อืมฝันดีค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นคันอุ้มเด็กน้อยไปให้มันสิเป็นใดอั่นพระอาจารย์เลยว่า ฝันดีเดะโยมแม่เพิ่นว่า
อืม
ฝันดีอยู่เดะซิเฮามันสิถืกกันอยู่เดะบัดนี้พะนะเพิ่นว่า
อืม อื ม
จั่งซั้นได้หางเดียวส่ำแม่นบ่ว่าซั้นเพิ่นก็ถามแม่นบ่
จ้า
เราก็ตอบว่าหางเดียวมีส่ำนั้นล่ะ เพิ่นก็เลยว่าได้ไปขอทางอื่นมาเพิ่มบ่บ่ก็เลยว่าจั่งซี้
จ้า
บอกว่าบ่
สิถามเด้อบัดนี้
บาดนี้
บางคนบางท่านบ่เห็นคลิป แม่ลำใหม่เลยลำเลียงใหม่พูดเริ่มใหม่เลยว่างวดนี้แม่ คนโบราณเพิ่นมาเพิ่นว่าจั่งใด
งวดนี้เพิ่นบ่ได้มา เพิ่นบ่ได้มาเดะเพิ่นบ่มาย้ำเพิ่นว่าคันบอกไปแล้วก็คือแล้วแหมตัวเก่าคือเก่า
บ่ <laughs> เราบ่เข้าใจสิ่งที่เราถาม
ก็คือว่าที่เพิ่นมาต่องวดด้วยแม่ที่มาเว้าต่องวดที่มา
เอาว่าจั่งใด
บางคนเพิ่นบ่เห็นคลิปหนูก็เลยจะให้แม่เว้าใหม่ว่าคนโบราณ
บอกแม่นะ
อ๋อ
เพิ่นมาเพิ่นว่าจั่งใด
โอ้เริ่มใหม่ว่าซั่นเถาะ
บางคนบ่เห็นคลิปเข้าใจสิ่งที่หนูเว้าบ่
เข้าใจแล้วบัดนี้ว่าแม่นสิถามว่าเอาใหม่อีก
บ่ได้ว่าเอาใหม่
อืม
เริ่มต้นที่เพิ่นมางวดนี้เพิ่นว่าจั่งใดคนโบราณ
โอ้เพิ่นมางวดนี้เพิ่นก็เว้าคือเก่านั่นล่ะเพิ่นดีอยู่งวดนี้เพิ่นเว้าดีอยู่เพิ่นเว้านำอยู่งวดนี้
อืม
ปกติเพิ่นสิเว้าน้อยๆเนาะแม่เนาะปกติ
เพิ่นก็บ่เว้าหลายเพิ่นบ่เป็นคนเว้าหลาย
จ้ะ
งวดก่อนนี่เพิ่นให้ถ้าจำบ่ผิดเพิ่นให้27
แม่น
ให้27ที่ว่าเพิ่นว่าเลขบ่ได้ออกอยู่หม้องเก่า
เลขบ่ได้อยู่ของเก่า
เพิ่นออกอยู่พังงาเพิ่น
เลขเอายากพร้อมเพิ่นว่าเลขเอายาก
เอายากเพิ่นว่า
มันเอายากอยู่เด้อเพิ่นว่างวดก่อนนั่นมันเอายากอยู่มันบ่ได้อยู่ของเก่าเพิ่นว่า
จ้ะ เลยบ่ถูกเนาะ
มันเลยบ่ถูกบัดนี้งวดนี้นั่นเพิ่นว่าคืนมาของเก่าแล้วมาอยู่บ้านเก่าแล้วเพิ่นว่า
อืม
จ้ะ
เพิ่นมาอยู่บ้านเก่าเพิ่น
เพิ่นออกอยู่หม้องเก่าบ่ได้สัญจร
นั่นล่ะบ่ได้สัญจร
ความหมายของเพิ่น
เพิ่นก็บอกหางเดียวคือเก่าหั้นล่ะ8338คือเก่าหั้นล่ะ
หางเดียว8338คือเก่า
ได้ลอตเตอรี่หลายใบไปแม่
ได้ลอตเตอรี่3ใบอยู่
อืม
อืมเขียนให้กลับกันไว้เด้อพี่น้อง
แม่ก็บ่ฝันบ่แม่เอาไปเสี่ยงก็บ่ฝันบ่จ้ะ
เอาไปเสี่ยงบ่ฝันเลยเพิ่นบ่ให้ฝันเดะคันของเพิ่น
อืม อืม อืม
เป็นของเพิ่นเพิ่นบ่ให้ฝัน
คือสิเข้าบ่เข้าก็บ่ให้ฝันว่าง่ายๆเนาะแม่เนาะอืม
บ่ให้ฝันให้เอาไว้เลยก็เพิ่นบอกแต่ทีแรกแล้วเนาะ
อืม
งวด05แม่ก็ซื้อไว้จั่งซี้เนาะก็บ่ฝัน
ก็บ่ฝันก็เข้าคือเก่า
เลขออกมาจั่งว่าถูก
เพิ่นก็ยังว่าบ่ให้ฝันเอามาแล้ว
อืม
เพิ่นบอก
สิซื้อก็ซื้อโลดแม่นบ่จ้ะ
ตาสะเม็นบ่
ซื้อลอตเตอรี่แล้วนั่นตาดิ้นพึบๆแล้วดิ้นข้างซ้ายเดะ
นะดีแล้ว
ดิ้นข้างซ้ายคันบ่ดิ้นจั่งซี้มันก็บ้อนยิบๆๆๆๆได้สีไว้จนเจ็บตาพู้นล่ะ
อื ม บ่ค่ะ
มันจักว่ามันเป็นอิหยัง
แล้วงวด0550อั่น05ที่เพิ่นให้05ออก50ตาสะเม็นแบบนี้บ่
ดิ้นคือกันนี่ล่ะ
เอ้ามันบ่แม่นเข้าติพี่น้อง
มันดิ้นอยู่สองมื้อสุดงวด 0550
เอาเด้อพี่น้องเลขหางเดียวตัวเดียวนะ
คนโบราณให้หางเดียวเด้อค่ะ83 8338เขียนกลับให้เลยกันผู้ใดลืมกลับนะคะเพิ่นให้ส่ำนี้นะคะ
เผื่อมีคนลืมกลับ
เพิ่นว่าจั่งใดก็แม่อันที่ถ้าหนูจำบ่ผิดเพิ่นว่าคันบ่ถูกสิบ่มาหากัน
มีส่ำนั้นล่ะ คันบ่สิออกงวดนี้เพิ่นบ่มาอีก
เว้าคืออันงวด05เด้อพี่น้องนี่
เนาะ
เว้าสเต็ปเดียวกันเลยนะ
บ่มาอีกบ่เห็นกันเดะบัดนี้เพิ่นว่าเอิ้นหาก็สิบ่เห็น
แม่ทองดีเด้
คัน
เพิ่นว่า
อพี่น้องโค้งสุดท้ายนะคะ
บ่ถูกนี่บ่มาหา
บ่มาหาเลย
ผีโบราณบอก
คันถูกมาหาบ่
คันถูกจั่งสิมา
8338ตัวเดียวหางเดียว
สิถูกจั่งสิมาเยี่ยมมาถามข่าว
ถ้าบ่ออกตัวนี้บ่ต้องมาเว้ากันพี่น้องเพิ่นว่าผีโบราณเว้าแบบเดียวกับ0550เลยพี่น้องเอ้ย
จ้า งวด 05เพิ่นก็เว้าจั่งซี้แหล้วเนาะเพิ่นว่าคันบ่ออกบ่ต้องมาหากัน
เว้าคือกัน
เอาให้มันได้เอาให้มันเป็นเนาะเพิ่นสิว่า
เอาให้มันเป็น
เอาเงินคืนงวดนี้เฮา
จั่งซี้ วันนี้เพิ่นว่าเอาให้เป็นบ่แม่
งวดนี้เพิ่นบ่ว่า เว้าแล้วบอกส่ำนี้แล้วก็ย่างก้มบัดแงกขึ้นมาน้อยๆก็ยิ้มเข้าไปเลย่
เพิ นบอกแม่บอกเพิ่นบอก38หรือ83จ้ะ
เพิ่นบอก38
อ๋อเพิ่นบอก 38
บอก 38โตที่บอก 38แต่ว่าเฮาเขียนกลับไปเลยเนาะ
เออเออ อืมกลับไปเลย
ตัวตรงๆนั่น38
จ้ะ เออเพิ่นบอก38
38
ซื้อ38 83เท่านั้นพี่น้องเลขตัวเดียวหางเดียวพี่น้องเอ้ย
เราได้ไปบัดนี้สลากกินแบ่งมื้อนั้นเอามาให้หนูเบิ่งกับ
ได้แล้ว
FC ได้83บัดนี้ได้38นำแล้วแม่นบ่
ได้แล้ว ได้มาได้ใบหนึ่งมีใบเดียว
ได้ใบเดียว
อืม
หมด อันนั้นมีใบเดียว
อันว่าอันซื้อสลากกินแบ่งแล้วตาสะเม็นตอนนั้นซื้อ38หรือ83
ซื้อตัวตรงมัน
อ๋อ38
ซื้อ 38ตาสะเม็นยึกๆอ๋อบ่ถูกแล้วติพี่น้อง
38 ตาใส่เม่นยิบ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 เลย
อืม แล้วเอกชนได้ซื้อไว้บ่
เอกชนสิซื้อนำลูกสาวนี่ล่ะมื้อแลงสิซื้อ
อืมเมื่อแรกก็สิซื้อเอกชน
อ๋อตอนนี้ขณะนี้เวลานี้ยังไม่ได้ซื้อ เพิ่นใจเย็น
เพราะว่าผู้ขายมาแล้วเลยบ่ทันได้ดิ้นปานใด
อืมคือผู้คุยผู้ค้าอยู่
ผู้ขายอยู่กับเรือน
อยู่กับเพื่อนไหมก็เลยบ่ฟ้าวพี่น้อง
แต่ว่าเลขตัวนี้ไปหาเด้อนำอันนี้บ่มีแล้วเด้อ
บัดนี้ อันพระอาจารย์เพิ่นโทรมานั่นเพิ่นก็ว่ามันโทรเลขดังอีกแล้วเดะ ปล่อยก่อนก็ตามแต่ว่าของเราปล่อยก่อนอยู่มันดังแล้วของเขามาปล่อยนำก้นมันก็ดังอีกคือเก่าเพิ่นว่า
กระดังนั่นแหล้วปล่อยหลายช่องเนาะหลายสถานีลองเบิ่งซั่นแหล้ว <laughs> ทั่วโลก เอาพี่น้องสรุปว่ามาตามแม่ทองดีโค้งสุดท้ายงวดวันที่16มีนาคม2568นะคะโค้งสุดท้ายแล้วเพิ่นก็ยังบ่เปลี่ยนแปลงตัวเลขนะคะ
หลายสำนักพี่น้องเอ้ย พระอาจารย์
คนโบราณมาบอก38หางเดียวนะคะนนทิยาเขียนกำกับให้เลย8338ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ให้ซื้อบนซื้อล่างแน่เด้อ ก็บ่แน่นอนนะแม่ แต่ว่าเพิ่นให้ชอบเป็นล่างเนาะ
แต่ว่าเลขเพิ่นมันบ่ค่อยเป็นบนจักเที่ย
ก็บ่แน่เนาะแต่ว่าเราก็ต้องซื้อกันบนนิดหน่อยเนาะกันทุนคืนไว้
เรากันตั่ว
เอาไปเลยพี่น้องกันบนกันล่างไปเลยง่ายๆเลขหางเดียวตัวเดียวพี่น้องเอ้ย
งวดนั้นเพิ่นให้สุเพิ่นให้ถ้าหนูจำบ่ผิดเพิ่นให้งวดนั้นให้61มันออก51ลาง
ทุกอืม แต่ว่าสังเกต
แล้วงวดถัดมาให้05มันออก50ลาง
เลข เลขแม่นี่ สิเข้างวดเว้นงวดเห็นบ่ จังซี่ก็ได้
ก็จะว่าเว้นก็แม่นที่ว่ามีงวดหนึ่งที่เพิ่นเอามาจากปู่ศิลาเอามา21แล้วงวดถัดมาเอามา15มันก็ออก51ก็เขาเรียนงวดคืองวดนั้น
ต่องวดต่องวดสองเที่ย
ช่วงนั้น นางอันนี้อยู่ประเทศลาวแม่นบ่แป้ง
แม่นๆจ้ะ
นางแป้งอยู่ประเทศลาวบ่ได้มาหนูมาคนเดียวมื้อนั้น
ช่วง 21 อยู่นี่ 21อยู่ลาว
แม่น
หนูมาสัมภาษณ์คนเดียว
อันแต่ว่านั่น มันนั่นนี่เนาะเพิ่น ส่วนมากเพิ่นบ่รู้จักเลขบนเท่าใด เพิ่นสิรู้จักแต่เลขล่าง
อืม
อันเพิ่นว่าคันไปยามใดเข้าไป ยามใดจั่งซี้มันมีผู้รักษาอยู่หั้นแต่แล้วมันเข้าไปยาก
อืม
มีแต่ได้ล่วงเอาทางใต้เพิ่นว่าล่วงเข้าทางใต้
เออ ทางใต้ก็คือความหมายก็คือข้างล่างอะเนาะ
เวลาอั่น เขาเจ้าออกเลขเนาะมันจะออกเลขล่างก่อนเด้
อืม
ก่อนจะไปออกเลขบน
อืมคันเข้าไปนั่นเพิ่นว่ามีผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชายผู้หนึ่งอยู่หั้นน่ะคันเราสิเข้าไปเพิ่นยู้หน้าเอิกไว้เพิ่นเอามือเฮ็ดจั่งซี้เพิ่นว่า
อืม
อืม
ยู้หน้าเอิกไว้บัด
คล้ายๆว่าคนนอกบ่ให้เข้า
ว่าง่ายๆเพิ่นก็มีเจ้าที่เจ้าทางของเพิ่นเนาะจ้ะ
อืม มันสิเขาเอาเขาเจ้าก็มีศาลนั่นเด้
เนาะ
มี
เนาะ
แม่นอยู่
ศาลพระภูมิ
อืม ในศาลพระภูมิคันเข้าไปนี่มือสิได้เอางอไว้จั่งซี้เพิ่นว่าก่อนขึ้นไป
อืม เออ
แล้วคันมันกำบ่ได้จั่งซี้เพิ่นมีแต่ได้เอาคีบลงมา
อืม
อา
คีบแก่ออกมาเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดคือคือดี
อืม
เออ <laughs>
เอา เออแปลกเนาะ
งวดนี้เพิ่นเว้าคักอยู่ดอก
อืม
เอาได้อยู่แต่ว่ามันเข้าไปทางในหาเขาบ่ได้ อัน
อืม
มันภูมิเจ้าที่เขาแข็งกว่า
เออ
อืม
เพิ่นอ่อน เข้าไป แข้งคิงเข้าไปตาข้างได้เอามือป้อนสอดทางใต้แล้วก็คีบเอาลงมาเพิ่นว่าเอามือคีบลงมา
จ้ะ อืม
มาเบิ่ง
แปลกอยู่เนาะ ขีบมาเบิ่ง
คีบมาเบิ่งได้แล้วก็
แล้วก็มาเลยแม่นบ่จ้ะ
ได้แล้วเพิ่นก็ขึ้นเครื่องมาเลยเพิ่นว่ามาเครื่องพู้นเด้อบ่ได้มาย่างคือเราเดะ
มาเครื่องพู้นนะโอ้ย
ป๊าดขึ้นฮอดเครื่อง
อืม
ได้ขี่ฮอดเครื่องพู้นเดะเสียบักกะแล่งซื่อซื่อก็ได้
พี่น้อง
อืมงานเห็นบ่พี่น้องเนาะ
ให้ FC โชคดีนำเด้อพี่น้องฟังแม่เลาเว้าเรื่องคนโบราณเพิ่น <laughs> ขึ้นฮอดเครื่องบินไปกองสลากพุ่นเด้อพี่น้องเอาให้ได้นะคะ 3883 หาง
ขนาดหนูเป็นคนยังบ่เคยขึ้นเลย <laughs> เออ
คนบางคนยังไม่ได้ขึ้นเครื่องนะคะ
แม่น้องดาก็ยังบ่เคยขึ้นเครื่องพี่น้องเอ้ย
แม่คนโบราณเพิ่นบ่เป็นคนบ่ไม่ใช่คนธรรมดานะคะ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นทันสมัยแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
อืม
เพิ่นมาอยู่สมัยใหม่แล้วแต่กี้เพิ่นเป็นคนเฒ่าเก่าเพิ่นว่า
แม่นๆ อืมๆ
เดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นคนทันสมัยแล้วเพิ่นว่า
ตามยุคตามสมัยเนาะ จ้ะ
อืมเพิ่น
แต่ว่านุ่งเสื้อนุ่งสมัยใหม่บ่ได้เพิ่นว่า นุ่ง
ต้องนุ่งผ้าถุงนุ่งเสื้อ
นุ่งซิ่นกันฝ้าย
คอกระเช้าแม่นบ่แม่คอกระเช้าบ่
คอกระเช้าแบบโบราณเลย
คอ
อืม
หยิบมือแหม
กระเช้า
มีแต่เขามีหยิบแล้วอ้าวอิวอยู่
เสื้อคอกระเช้าแล้วถ้าแพผาดบ่า
อืม ผ้าด้ามพาดบ่า
ให้ FC โชคดีแนวทางของแม่ทองดีนะคะขอบคุณหลายๆที่ให้ข้อมูลนะคะ